เมื่อเพื่อนที่ไว้ใจกลับแอบกินกับแฟนตัวเอง จากความรักจึงกลายเป็นการหักหลังที่เจ็บที่สุด ฟ้าถือดอกไม้กะมาเซอร์ไพรส์อาร์ตแต่พอเปิดประตูเข้าไปเห็นเพื่อนกับแฟนอยู่บนเตียงถึงกับชะงัก นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันทำไมถึงไปอยู่บนเตียงกันแบบนั้น ฟ้าคุณฟังผมก่อนนะ ผมอธิบายได้ อธิบายอะไรคะ คุณกำลังจะบอกว่าคุณกับเพื่อนฉันแอบนอนกันบนเตียงฉันงั้นเหรอ และสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม และดาวเพื่อนฟ้าก็รีบหันมาพูด ฟ้าฉันขอโทษ เราไม่ได้มีอะไรกันจริง ๆ นะ เธอเข้าใจผิด เข้าใจผิดอะไร ฉันไม่ใช่เด็กสามขวบแล้วนะ ที่จะมาหลอกอะไรฉันง่าย ๆ แบบนี้ อยู่กันบนเตียงแบบนั้นไม่มีอะไรได้ยังไง อย่าบอกนะ ว่านอนจับมือกันอะแล้วอาร์ตก็พูดความจริงออกมา ใช่ ผมพูดความจริงก็ได้ จริง ๆ แล้วผมไม่ได้รักคุณเลยฟ้า ที่เราต้องแต่งงานกันเนี่ยก็เพราะเงิน และครอบครัวของผมก็สั่งมา และผมก็ทำตามที่เขาบอก พอฟ้าได้ยินแบบนั้นดอกไม้หล่นจากมือทันที งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาที่ฉันทุ่มเททุกอย่างให้คุณ มันไม่ได้มีค่าอะไรเลยใช่ไหม อาร์ตไม่ทันได้ตอบเพื่อนก็รีบแทรกทันที ก็ใช่นะสิ เธอมันก็แค่ตัวสำรอง เขาไม่ได้เลือกเธอหรอก ฉันจะบอกให้ ที่ผ่านมาที่เขาเลือกเธอเนี่ยก็เพราะเรื่องเงินทั้งนั้นเลวทั้งคู่ และจำคำพูดของพวกแกให้ดีนะ ฉันจะทำให้พวกแกเสียใจยิ่งกว่านี้ แล้วฟ้าก็วิ่งร้องไห้ออกไปทันที ฟ้าวิ่งร้องไห้กลางสายฝน พ่อก๊อฟเห็นก็เข้ามาหาฟ้า ฟ้าเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงร้องไห้ขนาดนี้ ฉันถูกหักหลังจากคนที่ฉันรักที่สุด พอก๊อฟได้ยินแบบนั้นก็รีบเอาสูทคลุมไหล่ให้ฟ้า ใจเย็นๆนะฟ้า ยังไม่ต้องพูดอะไรตอนนี้ และไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะอยู่ข้างเธอเอง และฟ้าก็ร้องไห้สะอื้น ฉันมันโง่เองที่เชื่อใจผิดคน ไม่ เธอไม่ได้โง่ แต่คนพวกนั้นต่างหากที่ไม่เห็นคุณค่าของเธอ ไม่ใช่ ฉันต่างหากแหละที่ไม่มีคุณค่า ไม่มีค่าสำหรับใครทั้งนั้น ไม่จริงฟ้า คุณมีค่าสำหรับผม และผมก็พร้อมที่จะปกป้องคุณ ปกป้องหรือว่าสงสาร